สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube และ Facebook นะครับ ของหนุ่มรถยกท่าตะเกียบวันนี้เราพามาดู มิตซูบิชินะครับ L สองร้อย กระบะ ตอนครึ่งนะครับ มีแคปหลังนะ ตัวนี้เป็น power ครับ รถเสริมแหนบ บรรทุกเรียบร้อยนะครับ ยางหลังมิชลิน นี่นะครับ รถเดิมๆครับ รถเดิมบาง สีจืดตามอายุการใช้งานนะครับ ก็ภาษีปีหกสี่ นี่นะครับ ภาษีปีหกสี่ ระบบแอร์ยังใช้งานได้นะครับ แต่ท่อน้ำยา ท่อน้ำยารั่วนะครับ ก็ไปแก้ไขตำหนิที่สองนะครับ ก็กระจกหลังนี่นะครับ กระจกบานหลังแตกนะครับ รถใช้งานก็เอาเข้าไร่เข้าสวนอยู่ครับ ทุกวันนี้ก็รอเจ้าของใหม่มาดูแลนะครับ มีคนถามว่าผุไหม ก็นี่นะครับ ตามตำหนิแค่นี้เลย คัสซีสวยมาก นี่นะครับ ตามตะเข็บกระบะ แล้วก็พาดูคัสซีนะครับ คัสซีสวยทั้งเส้นเลยนะครับ สวยทั้งเส้น กระบะมีแม็กไลเนอร์ให้นะครับ ก็มีขอบกระบะหลัง มีถังบ้างนะครับ บรรทุกไม้ เจ้าของเก่าบรรทุกไม้อยู่ นี่นะครับ เสริมแหนบบรรทุก ตรงเตงยาวนะครับ เปลี่ยนโช้คมา รับน้ำหนัก ก็สำหรับใครท่านใดที่หารถสำหรับบรรทุกไม้ทุกมัน นี่นะครับสำหรับคันนี้ก็ตอบโจทย์ครับ คันนี้เปิดอยู่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็เอาไปก็ใช้งานได้เลย ส่วนระบบแอร์ก็ไปเก็บนะครับ เก็บกระจกแอร์กระจกหลังนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ ข้างขวา ส่วนคอนโซลในนะครับ ก็สวยงาม สวยงามเลยสำหรับรถอายุ ยี่สิบแปด ปี อายุก็เยอะแล้วนะครับ ก็เบาะหน้ามีขาดนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยว ระบบเกจ์น้ำมันด้านหน้า เกจ์น้ำมัน เกจ์ความเร็ว ความร้อนขึ้นปกติ เครื่องไม่ไอไม่ดันนะครับ ไม่หลวม เดี๋ยวเปิดน้ำให้ดู ก็คราบ คราบน้ำมันนะครับ คราบน้ำมันก็มีออกจาก power นะครับ อาจมีซึมบ้าง แล้วก็ตามตะเข็บครอบฝาสูบก็เดิมๆเลยนะครับ คือเราไม่ได้ฉีดล้าง ก็เห็นรั่วตรงไหนก็ซึมตามอายุการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดเครื่องกันเลยดีกว่า ไม่ต้องเผาหัวนะครับ ถ้ารถสตาร์ทขับมาแล้ว ก็จะมีเผาหัวช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าเครื่องเย็นๆอาจจะต้องเผาหัว หลังจากใช้งานแล้วเราไม่ต้องเผาแล้วครับ ดีเลยหม้อน้ำเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เครื่องดีครับ ไอระบายไม่มี หม้อน้ำเปลี่ยนมาใหม่ ก็ ระบบความร้อนปกติ เอกสารเล่มพร้อมชุดโอนนะครับ ภาษีปีหกสี่ โอเคครับ ท่านใดอยากได้รถใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับ คันนี้เป็นอีก หนึ่งคันที่แนะนำนะครับ คือใช้ดีเราก็แจ้งว่าใช้ดีเลย ไม่มีการหลอกขายนะครับ ราคาคันนี้เปิดอยู่ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ เอารถไปใช้เปลี่ยนถ่ายของเหลว หลังหนึ่งเดือนใช้ไปนะครับ รับประกันให้หนึ่งเดือนเลย ถ้าน้ำมันเครื่องไม่แห้งแล้วเครื่องยนต์มีปัญหาเรารับคืนครับ คือรถเก่าไม่ต้องห่วงว่าจะไปซ่อมนะครับ สำหรับทางเราดูแลลูกค้าอย่างดี ก็สำหรับวันนี้ เราต้องกลับคำว่าสวัสดีนะครับ แล้วโอกาสหน้าเรามาพบเจอกันใหม่ นะครับ ไงฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ Facebook หนุ่มเล็กรถท่าตะเกียบ ช่อง YouTube หนุ่มเล็กรถท่าตะเกียบนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด แปด สอง สอง เจ็ด สอง นะครับ